ข้าวเปล่าๆแล้วฉันไม่ได้ใช่ไหมล่ะ ไม่มีความสุขแล้ว เพราะคนอื่นเขาไม่ให้ต้องอาศัยจากคนอื่นแต่ว่าท่านที่อุกฤษเนี่ยข้าวเปล่าๆก็ได้ หรือแม้จะไม่ไม่ได้รับข้าวเลยก็ไม่ได้ทำให้เดือดร้อนด้วยกิเลสกระวนกระวาย แม้อันนี้ก็ เนี่ยความสุขที่หาได้จากตนของตนเองเนี่ยตนเป็นที่พึ่งแก่ตนจริงๆเพราะงั้นคนที่จะปฏิบัติ ถึง ความเป็นที่พึ่งแก่ตนเนี่ยเข้าถึงความเป็นที่พึ่งแก่ตนเนี่ยตนตนเป็นที่พึ่งแก่ตนได้ตามที่พระพุทธเจ้า ทรงตรัสสอนไว้นี้น่ะ ไม่ใช่ของง่ายๆเลย อุกัตโถวะละพติ อุกฤษ เนี่ยภิกษุจำพวกเดียวเท่านั้นล่ะที่ได้จะได้ จะได้ความสุข มีตนเป็นที่พึ่งหาความสุขได้โดยตนเอง เพราะว่าท่านปฏิบัติจนกระทั่งกิเลสไม่สามารถจะมาข่มเหงจิตใจท่านได้ ภิกษุจำพวกเดียวได้ความสุขคือจะอยู่มิได้เนื่องด้วยบุคคลผู้อื่น ศิละดังได้สดับมาพระธรรมกถึกเถระเจ้าแสดงธรรมเทศนาอันประกอบด้วยอริยวังสะวังสสูตร ในบ้านอันหนึ่ง พระอุกฤษภิกษุ จำพวก พระพระอุกฤษภิกษุจึงกล่าวแก่พระมัชฌิมภิกษุ และพระมุทุภิกษุทั้งสองว่าอาวุโส ดูก่อนท่านทั้งหลายผู้มีอายุ เราพามากัน เรามาพากันไปเพื่อจะฟังธรรมเทศนา ในมัชฌิมะ ภิกษุ ในพระมัชฌิมะภิกษุ และพระมุทุภิกษุทั้งสองนั้น พระมัชฌิมะภิกษุรูปหนึ่งตอบว่าภันเต ข้าแต่ท่านผู้เจริญข้าพเจ้านี้มนุษย์ผู้หนึ่งให้นั่ง ใช่ไหม มนุษย์มนุษย์ผู้หนึ่งให้นั่ง พระมุมุทุกะภิกษุกล่าวคำตอบว่า ข้าพเจ้านี้ รับภิกขะแต่มนุษย์ผู้หนึ่งเพื่อจะได้บริโภคในวันพรุ่งนี้เนี่ย อีกองค์หนึ่งอ่ะเนี่ยองค์นี้ถือว่า เราก็ได้รับความสุขจากมนุษย์ผู้หนึ่งเหมือนกันใช่ไหมคะคล้ายๆกับว่า จะจะไปตัดทอนอะไรต่ออะไรเนี่ยไม่ควร พระภิกษุสองรูปนั้น เสื่อมจากธรรมสมณะไม่ได้ไปฟังธรรม พระภิกษุชวนไปฟังธรรม พระภิกษุ ทั้งสององค์นั้น ก็มัวเป็นห่วง ไปรับไอ้อะไรแต่อะไรของจตุปัจจัยซะจะได้จตุปัจจัยก็เลยไม่ได้ฟังธรรมไม่ไปนะฮะ พระอุกฤษภิกษุนั้นเวลาเช้าก็เที่ยวไปบิณฑบาตแล้วก็ไปฟังธรรมเทศนาเห็นไหมเนี่ย ไปฟังธรรมเทศนาได้เสวยซึ่งธรรมรสคือธรรมรสแห่งปราโมทย์เป็น อาทิ จึงประกอบด้วยธรรม อันหนึ่งธุดงค์แห่งพระภิกษุทั้งสามจำพวกนี้ย่อมทำลายในขณะเมื่อตนยินดีในอดิเรกลาภมีสังฆภัตเป็นต้น ความยินดีเกิดขึ้นแล้วก็ ถูกทำลายหมดทั้งอุกฤษทั้งอย่างกลางทั้งอย่างต่ำขาดทำลายขาดเลย แม้มันก็ห้ามยากนะ มัน อ้าวก็ทำยังไงล่ะกิเลสมันยังมีอยู่มันก็จะเกิดขึ้นมาเพราะงั้นท่านที่วิรัตจริงๆเนี่ยแหมไม่ใช่ของง่ายๆเลยเห็นไหม เรานึกถึงแต่ว่าพระที่ท่านไปถือธุดงค์เนี่ยเพื่อละกิเลสใช่ไหม อยู่ในป่าแล้วก็ยังต้องละกิเลสขอให้เห็นกำลังของกิเลส ง่ายหรือเปล่าที่เราจะละกันง่ายๆฮะ ที่ไหนก็ได้ที่ไหนก็ได้อยู่บ้านอยู่ช่องอยู่ในบ้านก็ได้อะไรก็ได้เห็นไหม เนี่ยดูสิ เนี่ย ดูสิต้องวิรัตอย่างนี้ต้องทรมานกิเลสถึงแค่นี้ ต้องเว้นอะไรแต่อะไรต่างๆทั้งหมดตามที่ตนตั้งใจใช่ไหม ต้องเว้นหมดเลยไอ้อะไรที่มันจะเป็นปริโภทะเป็นปัจจัยให้กิเลสเกิดความยินดีขึ้นมาเนี่ย ที่เหนืออำนาจจิตใจเนี่ย ต้องเว้นหมดคิดดูสิ ทำเนี่ยที่ไหนก็ได้ที่ไหนก็ได้วิปัสสนาเดี๋ยวนี้ดูมันง่ายเหลือเกินนะ เนี่ย ถ้าง่ายแล้วจะต้องปฏิบัติถึงแค่นี้เรื่องอะไรจะถือว่าอานันท์ท่านเป็นพระนี่ท่านก็ต้องไปข้อปฏิบัติน่ะ การละกิเลสน่ะจะเป็นพระหรือเป็น ฆราวาสก็ตามภิกษุหรือฆราวาสเหมือนกันหมด มรรคแปดด้วยกันทั้งนั้นน่ะ เนี่ย ปฏิบัติเนี่ย เห็นไหมปฏิบัติอย่างนี้ขูดเกลาถากถางหญ้านี่คือกิเลสเนี่ย เนี่ยให้หมดจดจัง ทีนี้ก็จะปลูกปัญญาขึ้นมาก็ง่ายเหมือนกับเราก่อนที่จะปลูกต้นไม้เราก็ต้องถางหญ้าซะก่อน ต้องง่ายทีนี้เราปลูกทั้งๆที่เราไม่ถางหญ้าเลยใช่ไหม แล้วก็มันจะงอกไงไอ้หญ้าน่ะมันก็แย่งกินหมดเลยมันจะงอกยังไง เนี่ยโดยเหตุผลน่ะจะเป็นได้กว่าพระต้องปฏิบัติที่จริงพระเราไปจำเป็นจะต้องปฏิบัติเคร่งครัดถึงอย่างนี้นะ เพราะออกจากบ้านไปแล้ว มีกิเลสอะไรที่จะเหมือนคนชาวบ้านน่ะไม่มีออกไปแล้วกิเลสก็บางเบาแล้วตั้งใจไปบรรพชาแล้วแต่ยังงั้นยังต้องไปขูดเกลากิเลสทรมานกิเลส ธุดงค์นี่ถึงแค่นี้ และยิ่งฆราวาสเนี่ย วิ่งมันสกปรกอย่างทางมันยกออกจากบ้านก็ออกไม่ได้ คิดดูสิ กิเลสโอ้โหมากมายตัวเล็กตัวใหญ่มองจนไม่รู้มีจนไม่รู้แล้วว่างั้นเถอะมีจนไม่รู้ว่ามีก็แล้วกัน เนี่ยอย่างนิวรณ์เนี่ยบางคนอยู่บ้านมีเมื่อไหร่นิวรณ์ ไม่มี เพราะอะไรมันมีซะจนไม่รู้ว่ามันมีอย่างนี้ใช่ไหม พอไปออกไปปฏิบัติไปทำความสงบหน่อย อ้าวเห็น นิวรณ์เกิดขึ้นถึงได้แลเห็นนะนั่นน่ะเกิดน้อยกว่าอยู่บ้านไปไหนๆแต่ว่ายังสามารถรู้ได้ ทีนี้ อยู่บ้าน จีวรเอ้นิวรณ์เกิดจนกระทั่งไม่รู้ว่ามันเกิดนี่ และปฏิบัติอย่างไร นะได้ไหม มันแย่งจนกระทั่งหมดโอกาสแล้ว เมื่อกินข้าวอ่ะ กิเลสเอาไป ร้อยคำพันคำกิเลสเอาไปกิน นานๆนี่กินได้สักคำหนึ่งกุศลน่ะ เนี่ยวิปัสสนาจะกินได้สักคำหนึ่งอยู่นั้นนะพวกมันเยอะนี่อยู่บ้านอ่ะ กิเลสตั้งเยอะแยะพวกมันแยะก็แย่งกินหมดจะไปสู้อะไรหวัดไหว เนี่ยโดยเหตุผลนะคะ เนี่ย จริงๆน่ะ ต้องก็พูดต้องตามที่ถูกโดยเหตุผลใครจะทำได้อยู่ไม่ได้อีกเรื่องหนึ่ง อย่าไปตัดว่าไม่จำเป็นต้องทำอย่างนั้นไม่จำเป็นต้องทำอย่างนี้อันนี้ ไม่ถูกเลยถ้าอย่างนั้นพระที่จะต้องทำอย่างนี้แปลว่าไม่ถูกใช่ไหม ก็ผิดสิ ถ้าเราเห็นว่าไม่จำเป็นจะต้องไปอย่างนั้นล่ะคนบรรลุมรรคผลงั้นนี่พระที่ไปปฏิบัติอย่างนี้ก็ผิด เหตุผลน่ะมันมีมากมายไม่ใช่มีนิดเดียวหรือมีอย่างเดียวไม่ใช่อย่างนั้น มากมายเหลือเกินเอาอาจจะตั้งร้อยอย่างพันอย่างแล้วอาจจะถูกอย่างหนึ่งแต่ไม่ถูกทั้งหมดอย่างนี้ ก็ใช้ไม่ได้นี่ความเห็นของเราอ่ะจะถือว่าถูกยังไงได้ถ้าถูกแล้วมันต้องถูกหมด ที่โน่นก็ได้ที่นี่ก็ได้ที่นั่นก็ได้ต้องไม่ขัดกัน ถูกที่นี่แล้วขัดกันที่โน่น ไม่ถือว่าความเห็นไม่ควรจะถือว่าความเห็นของเรานี้ถูกต้อง ไปขัดไปคัดค้านพระพุทธเจ้าก็ไม่ได้เคยบอกไว้ที่ไหน ว่าไม่ต้องออกไปก็ได้เคยมีไหม ในพระไตรปิฎกอ่ะ ไม่ต้องหรอก แล้วพระจะต้องออกไปทำไมกันเล่า ไม่ต้องบอกไปบรรพชาก็ได้เคยมีไหมสอนอย่างนี้ นะเว้นแต่คนที่มีสติปัญญามีบารมีมาเพียงพออ่าอยู่ในบ้านก็ได้ คนเดี๋ยวนี้มีปัญญาอย่างนั้นหรือนะ กิเลสหนาจนกระทั่ง พูดก็ฟังก็ไม่ค่อยจะรู้เรื่องกันเลยเนี่ยแล้วยังไง จะทำได้หรืออย่างนั้นทำไม่ได้เพราะงั้นเราจะไปตัดบอกให้ทำทำอย่างนี้ก็ได้นะอย่างนี้ก็ได้แต่ไม่จำเป็นจะต้องทำอย่างนั้นอย่างนี้เนี่ยพระที่ถือธุดงค์นี่ผิดหมดแล้วใช้ไม่ได้ เห็นไหมพระที่ถือธุดงค์เนี่ยยินดี ในจีวรที่เขามาถวายเท่านั้นแหละขาดแล้วธุดงค์ ขาด เห็นไหม ธุดงค์นั้นที่สมาทานทำลายแล้วแม้อยู่บ้านเนี่ยทำยังไงนะ อยู่บ้านนี่ยังไงแสวงหาแต่ความยินดีเรื่อย ทุกก้าวไปนั่นแหละอย่าพูดเลย ไอ้โลภะมันก็นำหน้าครอบงำไปครอบงำไปทุกก้าวอ้าวไม่มีฉันไม่มีโลภะฉันจำเป็นจะต้องทำฉันก็กินข้าวเหมือนพระอริยเจ้าเหรอ พระอรหันต์ท่านก็ฉันข้าวอ๋อเราฉันข้าวแล้วมันผิดกันนะ จริงฉันข้าวเหมือนกันน่ะแต่กิเลสมันไม่เหมือนกันจิตใจมันไม่เหมือนกัน จะถือเอากิริยาที่ทำเพียงเท่านั้นหรือหมดกิเลสถ้าอย่างนั้นพวกเดรัจฉีอะ ที่เขาอยู่ในป่าในดงอ่ะถือเคร่งครัดอัตตกิลมถานโยกนี่มันมันเคร่งครัดจะตายไป กิริยาของเขาก็วิรัตศีลของเขาก็แหมตั้งเยอะแยะ เขามาทูลพระพุทธเจ้าถ้าอย่างนั้นเขาก็มี ดีแล้วเหรอเหมือนกันนี่ทำเหมือนกันอย่างนั้น เขาเว้นเหมือนกันอย่างเงี้ย ก็ดีอย่างนั้นเขาก็ถูกแล้วเหรอเฮ้ยยังไม่ถูก อ่ามนสิการเข้าใจหรือไม่ แต่สมัยก่อนก็น้อยคนหรอก นะฆราวาส น่ะ ไม่มีอยู่ที่บ้านโบราณอย่างนั้นมีทำไมล่ะเรือนร้างว่างเปล่า อย่างประเทศพม่าเนี่ย เขาไม่มีเป็นสำนักเพราะโดยมากวิปัสสนาเขาก็ยังไม่ค่อยจะมีเหมือนกันนะคะเพิ่งมามีอ่ะภายหลังเนี่ย แต่ก่อนนี้เขาก็มีสมถะกันเป็นกฎเกณฑ์เหมือนกันไทยเราเหมือนกัน เศรษฐีพม่าก็ไปปลูก ปลูกบ้านไว้ในป่า มุงแฝกมุงอะไรแต่อะไรเป็นหย่อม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 ที่โน่นบ้างที่นี่บ้าง เขาทำบุญ สำหรับพระที่จะไปเจริญกรรมฐานน่ะจะได้ไป นี่เขาทำอย่างนี้จะมีประโยชน์อะไร ทำอ่ะถ้ามันไม่เป็นประโยชน์เราจะไปทำไม ข้อสำคัญน่ะเราจะพูดอะไรลงไปก็ตามมีไหมในพระไตรปิฎก ไม่ต้อง มีไหมอย่างนี้ ในพระไตรปิฎกก็มีว่า เรือนร่างว่างเปล่า ฮะในป่าในถ้ำ มีไหม คำว่าไม่ต้องไปน่ะมีไหม คำว่าไม่ต้องเราเอาที่ไหนมาใช้อยากรู้ว่าไหนพระไตรปิฎกบทไหนที่ห้ามว่าไม่ต้องน่ะมีหรือเปล่า ผู้ที่เล่าเรียนพระไตรปิฎกอ่ะ ก็คงจะ เจอหรือเปล่าแต่เชื่อว่าไม่เจอเลย พระรับสั่งอย่างนี้ในที่นี้และจะไปรับสั่งในที่นั้นอย่างนั้นไม่มีพระพุทธเจ้าไม่เคยทำอย่างนี้เลย พระภิกษุหรือใครก็ตามข้อปฏิบัติมรรคแปดแล้วก็ขูดเกลากิเลสใช่ไหมล่ะพระภิกษุน่ะ แล้วคนที่ปฏิบัติจะเป็นโสดานะไม่ขูดเกลากิเลสเลยแล้วเดินนอกมรรคแปดหรือเดินนอกสติปัฏฐานหรือ ในสติปัฏฐานก็ขึ้นต้นก็เลือนลางว่างเปล่าใช่ไหมเออ ไม่เคยมีคำว่าไม่ต้องไปเลยนะพระไตรปิฎก นะ แล้วทำไมอ่ะ เราจะเอาคำไหนไหนยกมาที่พระไตรปิฎกบทไหนพระพุทธเจ้าสั่งว่าก็คนนั่นจะเธอไม่ต้องไปมีไหม ไม่มีเลย ที่เขาไปไม่ได้เนี่ยเราก็รู้อยู่แล้วล่ะ เอาละเหตุที่ออกไม่ได้นั่นน่ะ ก็อำนาจกิเลสมันครอบงำอยู่แล้วแต่ว่าทั้งทั้งที่กิเลสมากก็อยู่บ้านกิเลสมากก็จะเป็นอยากจะเป็นพระอริยะด้วยอยากจะเป็นด้วยใช่ไหมล่ะ ก็เลยทำได้ทำไมจะทำไม่ได้ อยากจะเป็นพระอริยะอยู่ในบ้านทั้งทั้งอยู่ในกิเลสนั่นแหละ ก็ได้สิจะเป็นไรไป นะ แต่ว่ามันเป็นความจริงหรือเปล่า ตะออกไปแล้วยังไม่ค่อยได้เลย ฮะ ออกไปแล้วกิเลสมันยังลากกลับเข้ามาบ้าน พระภิกษุท่านออกไปแล้วก็น้อย ที่ท่านจะสึกกลับมาบ้านอ่ะ ไม่ค่อยมีเป็นอย่างนี้ไอ้นี่ออกไปห้าวันเจ็ดวันบางทียังไม่ถึงเลยจะเอาสักสิบวันในกิเลสมันลากกลับมาแล้ว นี่กิเลสมันถึงแค่นี้นะเพียงจะจะเอาชนะว่าฉันจะอยู่ฉันจะเอาชนะกิเลสฉันตั้งใจมาแล้วฉันจะเอาอย่างนั้นยังไม่ได้เลย สิบวันก็ไม่ได้เอาเอาเจ็ดวัน ตั้งใจจะทำเจ็ดวันได้ห้าวันตั้งใจจะทำห้าวันได้สามวันมีแต่อย่างเนี้ย ไม่ค่อยมีอะตั้งใจเจ็ดวันอยู่เป็นสิบวันแล้วสิบวันอยู่เป็นสิบห้าวันเนี่ยน้อยเหลือเกิน สำคัญที่กิเลสมันไม่ให้ไปนี่สิมันร้ายมากเนี่ย ทำไมมันถึงไม่ไม่จำเป็นต้องออก กลัวจะไปแล้วก็ลำบากอย่างนั้นอย่างนี้สู้อยู่บ้านเราไม่ได้สบายแวดล้อมพร้อมไปด้วยกิเลสใช่ไหม และเราก็จะเป็นพระอริยะบุคคลจะสำเร็จมรรคผล ทั้งทั้งที่อยู่ในหมู่ของกิเลสไม่งั้นเนี่ยในธุดงค์เนี่ย ท่านจะต้องไปขูดเกลากิเลสทำไมท่านจะต้องเว้นทำไมนี่ นึกถึงเหตุผล คนสมัยนี้ฉลาดกว่างั้นเหรอโธ่ไม่มีหวังเลย คนสมัยนี้แม้จะหาทำบุญกับพระอริยะสักองค์หนึ่งก็ยังหาไม่ได้เลย อายะเมธะเพโท การทำลายในปิณฑปาติกะธุดงค์บัณฑิตพึงรู้ดังกล่าวมานี้ อันหนึ่งอานิสงส์ในปิณฑปาติกะธุดงค์นี้บัณฑิตพึงรู้โดยในแห่งคำอันเราจะกล่าวดังนี้ อันหนึ่งอานิสงส์ในปิณฑปาติกะธุดงค์นี้นี่ท่านก็เข้าใจแล้วนะคะอานิในธุดงค์ในข้อ ปิณฑปาติกะธุดงค์เนี่ยคือหมายถึงว่าบิณฑบาตนะคะ ธุดงค์ที่สมาทานในเรื่องบิณฑบาต บัณฑิตพึงกา พระพระภิกษุมีปิณฑปาติกะธุดงค์เป็นปกตินั้น ประกอบด้วยอานิสงส์คือสภาวะปฏิบัติสมควรแก่นิสัย เพราะเหตุพระบาลีองค์สมเด็จพระมหากรุณาตรัสเทศนาไว้ว่า ปิณฑิยาโลปะโภชนังนิสายะบัพพัชชา ดังนี้เป็นต้น และจะมีอานิสงส์คือจะตั้งอยู่ในอริยวงศ์เป็นเคารพสอง และจะมีอานิสงส์คือมิได้ประพฤติเนื่องด้วยบุคคลผู้ผู้อื่น และจะมีอานิสงส์คือมีปัจจัยน้อย และมีปัจจัยได้ด้วยง่ายปัจจัยทั้งหลายนั้นก็หาโทษไม่ได้ มีปัจจัยอันพระผู้ทรงพระภาคสรรเสริญดังนี้นี่แสดงถึงอานิสงส์ของ ข้อที่สมาทานธุดงค์ในเรื่องบิณฑบาตนะคะ ก็ในใจความในใน ข้อนี้ก็ ที่ มีอานิสงส์ก็คือเลี้ยงง่าย มีความสุขไม่เดือดร้อน ในเรื่องอาหารที่ได้มาน่ะจะเลวหรือจะดี นี่ ก็ไม่เดือดร้อน ถ้าไม่สมาทานไม่ดีรัต ถ้าได้ไม่ดีก็ต้องเดือดร้อนนะคะ เดือดร้อนเพราะกิเลสความไม่พอใจ นี่แล้วก็ใจคอก็ไม่สบายอาหารน้อยก็ไม่สามารถ ที่จะมีศรัทธาในการที่จะปฏิบัติธุดงค์นั้น ถ้าได้ดีถ้าหากว่าอาหารนั้นได้มาดี ก็เกิดความยินดีในธุดงค์ ในในอาหารนั้นธุดงค์นั้น ก็ทำลาย เสียทีเดียวเพราะว่า ข้อสำคัญในธุดงค์เนี่ยเพื่อจะละตัณหาความยินดีเท่านั้น แต่ทีนี้เมื่อเกิดความยินดีขึ้นก็เป็นอันว่าธุดงค์นั้นไม่ได้ผล ไม่ได้ผลแล้ว เพราะเมื่อเกิดความยินดีขึ้นก็ ธุดงค์นั้นก็ไม่ได้รับประโยชน์ เพราะว่าตั้งใจจะ วิรัตเว้นไม่ให้ตัณหาเกิดขึ้นในอารมณ์นั้นๆแต่ว่าเมื่อตัณหาเกิดขึ้นแล้วก็ถือว่าธุดงค์สมาทานนั้นไม่ได้ผลก็ถือว่าธุดงค์นั้นขาด ขาดนะคือหมายว่า จิตของธุดงค์ที่จะทำลายตัณหาหรือละตัณหาในความยินดี ที่ได้ปัจจัยตามที่สมาทานไว้นั้นน่ะไม่ได้ผลแล้ว เพราะว่าเกิดความยินดี นี่ อันนี้ก็ความยินดี ก็เป็นขาดทุกข้อตามที่สมาทานในธุดงค์ และจะย่ำยีเสียซึ่งความเกียจคร้าน คือจะถึงซึ่งความเพียร จะเที่ยวไปตามลำดับเรือน และจะเลี้ยงชีวิตบริสุทธิ์ นี่ก็ได้อธิบายมาแล้วนะคะเรื่องการบิณฑบาตน่ะ ที่จะวิรัต ในเรื่องอาหารเนี่ย สมาทานธุดงค์นี่ก็มีสามอย่างอย่างต่ำอย่างกลางอย่างสูงอย่างกลางแล้วก็อย่างต่ำ ก็อธิบายไปแล้วว่าอย่างสูงอย่างไร วิรัตยังไงอย่างกลางอย่างไรอย่างต่ำอย่างไรอันนี้ก็ได้อธิบายไปแล้วนะคะนี่ท่านก็แสดงอานิสงส์ และจะยังเสขิยะปฏิบัติให้บริบูรณ์ถ้าหากว่าปฏิบัติธุดงค์นั้นเคร่งครัดแล้ว ปาติโมกข์สังวรศีลก็บริบูรณ์สมบูรณ์ แล้วข้อปฏิบัติ เพื่อมรรคผลนิพพานก็ง่ายสะดวก คือสภาวะจะเดินไปด้วยกาย อันปกปิดดีมีมีระหว่าง ไม่มี และ ไม่เลี้ยงบุคคลผู้อื่น เพราะว่าถ้าไม่ธุดงค์แล้วก็อาจจะเลี้ยง ใครๆตลอดไปหมดจนกระทั่งลูกศิษย์ลูกหาอะไรตลอดไปหมด แต่ว่าถ้าธุดงค์แล้วก็เฉพาะตัวเพราะว่ารับบิณฑบาตเฉพาะ จะจะรับบ้านเดียวหรือสองบ้านหรือสามบ้าน ก็แล้วแต่หรือจะรับแต่เฉพาะกรอกนี้ที่อื่นถนนนี้กรอกนี้เท่านั้นที่อื่นไม่ไปอะไรอย่างนี้ก็อาหารที่ได้ก็ต้องไม่มาก ไม่พอถึงก็จะเลี้ยงคนอื่น ทำไมการเลี้ยงคนอื่นนั้น ก็มีบุญได้บุญเหมือนกันนี่เป็นอานิสงส์เหมือนกันใช่ไหมคะ จริงอยู่ อานิสงส์นั้นก็ได้อยู่แต่ว่าการที่ พระ ท่านปฏิบัติธุดงค์เนี่ยอานิสงส์ท่านจะต้องการอานิสงส์ในการปฏิบัติธุดงค์เนี่ย เพื่อมรรคผลนิพพาน เพื่อบรรลุนิพพานหรือเพื่อความพ้นทุกข์นี่อย่างนี้ เนี่ยฉะนั้นถ้าหากว่ามีคนอื่นมากไปมัววุ่นวายอยู่ปฏิบัติเลี้ยงตนบิณฑบาตน่ะพอแล้วแต่จะต้องเลี้ยงคนอื่นอีกอย่างนี้ก็ต้องทำให้จิตใจนั้นวุ่นวายไปเวลาก็เสียไปในเรื่องที่จะ ปฏิบัติ เพื่อมรรคผลนิพพานนะฮะเพราะฉะนั้นถ้าพระสมาทานธุดงค์เสียก็ไม่เกี่ยวข้องกับคนอื่นเลย ท่านจึงบอกว่าจะยังเสขิยะปฏิบัติ คือให้ให้ได้เป็นพระอริยะบุคคลนะคะ ให้บริบูรณ์ท่านว่าอย่างนั้นนะคะ และไม่เลี้ยงบุคคลผู้อื่นและจะกระทำอนุเคราะห์แก่บุคคลผู้อื่นและจะละเสียซึ่งมานะ และจะห้ามเสียซึ่งความปรารถนาอยากในรสคือที่ติดรสหรือพอใจในรสต้องการอยากจะฉันอาหารอย่างนั้นอย่างนี้อันนี้ก็ เป็นอารมณ์ของตัณหามีตัณหาเป็นเหตุนะคะ ตัณหานี่ ก็ละไม่ได้ก็เป็นปัจจัยให้เกิด และจะไม่ต้องอาบัติ โดยคณะ โภชนะสิกขาบท นี่ในการที่ไปรวมฉันกันหลายหลายหลาย องค์อย่างนี้ อันนี้ก็ บางทีก็ต้องมีอาบัติเหมือนกัน แต่ว่าถ้าพระที่ท่านถือธุดงค์อย่างนี้แล้วอาบัติข้อนี้ก็ไม่มี และ ปรัมประโภชนะสิกขาบท และจาริตตสิกขาบททั้งหลายนี่ เพราะเหตุไม่รับนิมนต์ เนี่ยที่ต้องละอะไรแต่อะไรความกังวลต่างๆแล้วก็เป็นประโยชน์แก่การปฏิบัติมากเนี่ยเพราะเหตุที่ไม่รับนิมนต์พระที่รับธุดงค์แล้วใครจะนิมนต์ไปฉันตามบ้านตามที่ไหนที่ไหนน่ะไปไม่ได้ เพราะจะต้องฉันในบาตรแล้วก็ฉันเฉพาะที่อาหารที่รับมาเท่านั้น และจะยังเสขิยะปฏิบัติให้บริบูรณ์ถ้าหากว่าปฏิบัติธุดงค์นั้นเคร่งครัดแล้ว ปาติโมกข์สังวรศีลก็บริบูรณ์สมบูรณ์ แล้วข้อปฏิบัติ เพื่อมรรคผลนิพพานก็ง่ายสะดวก คือสภาวะจะเดินไปด้วยกาย อันปกปิดดีมีมีระหว่าง ไม่มี และ ไม่เลี้ยงบุคคลผู้อื่น เพราะว่าถ้าไม่ธุดงค์แล้วก็อาจจะเลี้ยง ใครๆตลอดไปหมดจนกระทั่งลูกศิษย์ลูกหาอะไรตลอดไปหมด แต่ว่าถ้าธุดงค์แล้วก็เฉพาะตัวเพราะว่ารับบิณฑบาตนะเฉพาะ จะจะรับบ้านเดียวหรือสองบ้านหรือสามบ้าน ก็แล้วแต่หรือจะรับแต่เฉพาะกรอกนี้ที่อื่นถนนนี้กรอกนี้เท่านั้นที่อื่นไม่ไปอะไรอย่างนี้ก็อาหารที่ได้ก็ต้องไม่มาก ไม่พอถึงก็จะเลี้ยงคนอื่น ทำไมการเลี้ยงคนอื่นนั้น ก็มีบุญได้บุญเหมือนกันนี่เป็นอานิสงส์เหมือนกันใช่ไหมคะ จริงอยู่ อานิสงส์นั้นก็ได้อยู่แต่ว่าการที่ พระ ท่านปฏิบัติธุดงค์เนี่ยอานิสงส์ท่านจะต้องการอานิสงส์ในการปฏิบัติธุดงค์เนี่ย เพื่อมรรคผลนิพพาน เพื่อบรรลุนิพพานหรือเพื่อความพ้นทุกข์นี่อย่างนี้ เนี่ยเพราะงั้นถ้าหากว่ามีคนอื่นมากไปมัววุ่นวายอยู่ปฏิบัติเลี้ยงตนบิณฑบาตละพอแล้วแต่จะต้องเลี้ยงคนอื่นอีกอย่างนี้ก็ต้องทำให้จิตใจนั้นวุ่นวายไปเวลาก็เสียไปในเรื่องที่จะ ปฏิบัติ เพื่อมรรคผลนิพพานนะฮะเพราะฉะนั้นถ้าสมาทานธุดงค์เสียก็ไม่เกี่ยวข้องกับคนอื่นเลย ท่านจึงบอกว่าจะยังเสขิยะปฏิบัติ คือให้ให้ได้เป็นพระอริยะบุคคลนะคะ ให้บริบูรณ์ท่านว่าอย่างนั้นนะคะ และไม่เลี้ยงบุคคลผู้อื่นและจะกระทำอนุเคราะห์แก่บุคคลผู้อื่นและจะละเสียซึ่งมานะ และจะห้ามเสียซึ่งความปรารถนาอยากในรสคือที่ติดรสหรือพอใจในรสต้องการอยากจะฉันอาหารอย่างนั้นอย่างนี้อันนี้ก็ เป็นอารมณ์ของตัณหามีตัณหาเป็นเหตุนะคะ ตัณหานี่ ก็ละไม่ได้ก็เป็นปัจจัยให้เกิด และจะไม่ต้องอาบัติ โดยคณะ โภชนะสิกขาบท นี่ในการที่ไปรวมฉันกันหลายหลายหลาย องค์อย่างนี้ อันนี้ก็ บางทีก็ต้องมีอาบัติเหมือนกัน แต่ว่าถ้าพระที่ท่านถือธุดงค์อย่างนี้แล้วอาบัติข้อนี้ก็ไม่มี และ ปรัมประโภชนะสิกขาบท และจาริตสิกขาบททั้งหลายนี่ เพราะเหตุไม่รับนิมนต์ เนี่ยที่ต้องละอะไรแต่อะไรความกังวลต่างๆแล้วก็เป็นประโยชน์แก่การปฏิบัติมากเนี่ยเพราะเหตุที่ไม่รับนิมนต์พระที่รับธุดงค์แล้วใครจะนิมนต์ไปฉันตามบ้านตามที่ไหนที่ไหนน่ะไปไม่ได้ เพราะจะต้องฉันในบาตรแล้วก็ฉันเฉพาะที่อาหารที่รับมาเท่านั้น และประพฤติเป็นไปตามแก่คุณทั้งหลาย มีอปิชตาคุณเป็นต้นอปิชตานี่หมายถึงว่า จะ ละ ตัณหานะคะ มีคุณ คือว่าทำให้ตัณหาไม่เกิดขึ้นหรือทำให้ตัณหานั้นไม่มีกำลังน้อยลง หรือให้หมดไป คือสภาวะมีความปรารถนาน้อยเป็นอาทิอปิชตานี่ก็คือตัณหานะคะคือความปรารถนา และจะยังสัมมาปฏิบัติให้เจริญ และจะอนุเคราะห์แก่ชนอันมีในภายหลัง อนุเคราะห์แก่ชนอันมีในภายหลังนี่หมายถึงว่า เนี่ย ภายหลังก็ จะต้อง เนี่ยเป็นแบบอย่าง ที่ปฏิบัติอย่างนี้นะฮะ เป็นการปฏิบัติที่ดีก็เป็นแบบไว้แก่อนุชนภายหลังหรือว่า อนุชนที่มาทำบุญมาใส่บาตรก็มีอานิสงส์มากแก่พระที่มีเจตนาตั้งใจไว้ว่าจะขูดเกลากิเลส อันนี้ก็ผู้ที่มาใส่ก็มีอานิสงส์มากเพราะว่าพระเช่นนั้นแล้วก็เป็นเนื้อนาบุญที่ดี พระพุทธโฆษาจาริยะเจ้าพรรณนาอานิสงส์พระภิกษุที่มีบิณฑบาตเป็นปกติดังนี้แล้ว จึงนิพนธ์พระคาถาสรรเสริญในอาวสานที่สุดไว้ว่า ปิทิยาโลปะสันตุโถสันตุโถอปรายัตตะชีวิโก แปลว่าความในพระ